ยังจำขังที่ไม่ได้รับการประกันตัว และซึ่งก็รู้ว่าพวกนี้ไม่ได้กระทำความผิดเลย
อืม ครับ
อย่างบางคนไปยืนดูไฟไหม้ศาลากลางเนี่ยก็โดนจำขัง35 ปีอย่างเงี้ยมันไม่ชอบก็ควรที่จะให้เขาได้รับการประกันตัว
อืมอืมอืม ครับ
ก็เลยมีพรบนิรโทษฉบับวรชัยเหมะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงหลายอีกหลายกลุ่ม
ครับ
ซึ่งก็ต่อต้านเรื่องนี้แต่ก็ขณะเดียวกันก็มีความว่า ทางของกลุ่มของคุณขวัญชัยไพรพนาเนี่ย ซึ่งก็ ไปอีกแนวทางหนึ่งคือแนวทางสุดซอย
อืมอืมครับ
นะครับทีนี้พวกผมมองกันว่าอย่างวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการประชุมและยึดมั่นในหลักการในเชิงหลักการเรียบร้อย และก็มีการแถลงข่าวว่าเราเอาแค่นี้ฮะ
ครับเอาแค่กลางซอยเนี่ยนะที่อาจารย์ธิดามาแถลงเนี่ยนะออกแถลงการณ์เนี่ยนะ
เอาแค่ ครับเอาอย่างนี้ฮะนี่คือหลักการของนปช
ครับ อืมอืม
อันนี้เราเอาแค่นี้เองคือผมเองก็หนึ่งในนั้นที่เป็นแกนนำที่มีโทษอยู่ผมมี3ข้อหาเพราะฉะนั้นพวกผมก็ไม่ยินดีที่จะได้รับการนิรโทษ
ครับ ครับ อืมแต่ว่าเสียงของทางเสื้อแดงเสียงของนปชเนี่ยมันจะดังพอที่ทำให้ทางเพื่อไทยเนี่ยต้องทบทวนไหมคุณเจ๋ง
นะครับ ก็ต้องฟังนะฮะต้องฟังเพราะผมเป็นพวกเราเสื้อแดงเนี่ยมันก็เพื่อคือเพื่อนน้ำมิตรเพื่อนแท้เพื่อนตาย
ครับ
นะเพื่อนแท้เพื่อนตายเพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนแท้เพื่อนตายถามว่าพวกเราอยากให้นายกทักษิณกลับไหม
อืม อืม
อยากให้กลับตั้งวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อยากให้กลับได้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับแต่จริงๆเนี่ยพรบนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับนายกทักษิณอยู่แล้วเราต้องการแค่แกนนำนะครับแกนนำแล้วก็ผู้สั่งฆ่าประชาชนก็นายอภิสิทธิ์และนายสุเทพ
อืม ครับ อืมอืม
ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถ้าตามพรบที่วรชัยร่างฉบับวรชัยเนี่ยคือผู้ที่มีผลกระทบทางการเมืองตั้งแต่ปี
ครับ
49 เนี่ยก็นายกทักษิณก็อยู่ในนั้น
อืมอืม
อยู่ในจำนวนพี่น้องประชาชนที่มีผลกระทบทางการเมือง
ครับ
จากการกระทำของกตสซึ่งนายกทักษิณแต่บังเอิญว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพยายามที่จะตะแบงพยายามที่จะปลุกระดมซึ่งไป
อืม
ถ้าภาษาปากใต้เขาเรียกว่าฉีกเหงือกอะ
อ๋อเหรอฮะ
แถเอาสีข้างแถไปเรื่อย
แปลว่าอะไรครับภาษาปากใต้แปลว่าอะไร
คือตะแบงอะครับ
อ๋อตะแบง
ฉีกเหงือกเนี่ยเป็นคำที่แรงมากคือฉีกเหงือกอะมันตะแบงแบบดื้อรั้นแล้วก็ไอ้พูดในสิ่งที่เขาไม่ทำอะแต่มันก็พยายามพูดอย่างนั้นอะ
เข้าใจเข้าใจ ครับ อืมอืม ครับ ครับ
เราจะยืนยันชัดเจนว่าเราไม่ต้องการแค่
อืม
แกนนำและผู้สั่งฆ่าประชาชนยืนยันชัดเจนแต่นายกทักษิณไม่เกี่ยว
ครับ ครับ อืม
นายกทักษิณก็คือประชาชนที่มีผลกระทบ ทางการเมืองตั้งแต่ปี 49แต่คนพรรคนี้เนี่ย
ครับ อืมอืมครับ คือจุดยืนของทางนปชทางเสื้อแดงนี่ดูจะชัดเจนมาตั้งแต่ต้นว่ายังไงก็ต้องเอาคนที่สั่งการที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย
เอาแค่นี้ครับ
มารับโทษให้ได้อันนี้คือจุดยืนที่ทุกคนก็รู้กันดีแต่ว่าเท่าที่ดูจากท่าทีของทางเพื่อไทยเอาสมมุตินะซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงอะคุณเจ๋งก็พูดตรงๆนะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเขาเดินลุยเต็มที่คือทะลุซอยเนี่ยในวาระ2วาระ3เนี่ย
มีปัญหาครับ
มันถือว่าเป็นการหักนปชไหมในส่วนของเพื่อไทยถ้าถามกันตรงถามคุณเจ๋งเนี่ย
มีปัญหาเลยครับมีปัญหาพวกเราเนี่ย คือพวกเราเนี่ยคือเพื่อนตายติดคุกติดตารางบาดเจ็บล้มตายจริงอยู่ครับได้รับการเยียวยาไปแล้ว
อ่า ครับ
แต่มันก็เยียวยาในระดับหนึ่งแต่หัวใจผู้ที่สูญเสียลูกเมีย
อืมอืม
สามี หรือบาดเจ็บล้มตายเนี่ยมันหัวใจเขาเนี่ยเราต้องถนอมความรู้สึกเพื่อนนักรบของเขา
ครับ อ่า
นักรบเขานักรบของเพื่อไทยพวกเราคือพูดง่ายๆว่าคือเพื่อนแท้เพื่อนตายอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าตะแบงไปอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีปัญหาเนี่ยความทางความรู้สึก
ครับ
และ
อืม
มันแล้วก็จะมีปัญหาอีกเยอะเลย
ครับ
ซึ่งอีก2-3 วันเนี่ยมันก็จะมีม็อบอีกหลายๆม็อบที่มาต่อต้านเรื่องนี้มันเป็นประเด็นเลยนะมันเป็นประเด็นเลยเรียกแขกเข้าบ้านเต็มเลย
อืมนั่นน่ะสิฮะ ครับ อืม
มันจะมีประเด็น
แล้วจะทำยังไงจะหาทางออกกันยังไงคุณเจ๋งถ้าเกิดว่าทางเสียงข้างมากยังเดินหน้าลุยต่อเนี่ยแล้วไม่ฟังถ้อยแถลงหรือว่าจุดยืนที่ทางนปชหรือทางเสื้อแดงพยายามเตือนไปเนี่ยเราจะทำอะไรได้มั่งฮะ
ก็ ถ้าเขา มีความประสงค์เช่นนั้นเนี่ยให้เกิดปัญหาเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่โดยในส่วนของนปชเนี่ยคุณประจักษ์
ครับ
เราต้อง ยืนหลักให้แน่น ยืนหลักให้แน่นว่าเราเนี่ย
อืม
ตรงอย่างเงี้ยแค่เนี้ย
ครับ
แต่นอกนั้นที่จะเป็นไปอย่างไรเป็นมาเป็นอยู่เป็นไปยังไงก็ว่ากันไปตาม
อืมอืม
ชะตากรรมแหละครับผมดูแล้วเนี่ย
ครับ
ก็คงไปตามชะตากรรมแล้วแหละถ้าเขายังดื้อกันขนาดนั้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
อืมอืม
มันสุดทางที่จะคนแสดงจะปะทะได้
ครับครับเอาละเดี๋ยวเราจะติดตามกันดูเพราะว่าความจริงมันก็มีการตั้งข้อสังเกตจากประชาธิปัตย์บอกเป็นการแสดงละครหรือว่าฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยอีกฝ่ายไม่เห็นด้วยอะไรทำนองนี้
ทีนี้ มันไม่แสดงละครคือประชาธิปัตย์นั่นแหละเป็นตัวที่จะ เป็นคือฉีกเงือกอะตะแบงไปเรื่อยอะ
อ๋อตะแบงไปเรื่อย
ตะแบงไปเรื่อย
<laughs> ครับ
เราก็ยืนยันว่าเราเอาแค่นี้มาแต่ต้นและก็พูดและไม่เคยเปลี่ยนคำพูดพูดอย่างนี้มาโดยตลอด
อ่าอ่า ครับครับ ก็ชัดเจนเพราะว่าแกนนำนปชแต่ละคนพูดเหมือนกันหมดนะฮะ
แต่ประชาธิปัตย์ก็บอกมันไม่ยก เหมือนกันหมดแล้วประชาธิปัตย์ก็พยายามจะบอกว่า
ใช่ใช่ใช่จะนานแค่ไหนก็พูดเหมือนกันหมดอะนะก็รู้อยู่
ต้องการนิรโทษนายกทักษิณ
ครับครับ
พูดลามไปถึงว่าจะคืนเงิน 46,000 ล้านดูสิครับ
อ่า อ่าอันนั้นมันกฎหมายคนละฉบับแล้วล่ะผมว่ามันไม่เกี่ยวข้องหรอก
ทั้งที่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย มันไม่เกี่ยวข้องแต่มันก็พยายามโยงไงอันนี้คือสันดานพวกนี้เลย
อืม อาจจะเป็น อาจจะเป็นทางสายหนึ่งที่อาจจะทอดไปสู่ตรงนั้นแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกันคนละฉบับอยู่แล้วล่ะ
คุณประจักษ์ครับ
ครับ
คุณฟังปราศัยของนายสุเทพไหม
อืม
ไอ้มหาโจรไอ้มหาโจรไอ้อย่างนั้นคำทองคำก็มหาโจรเผาบ้านเผาเมือง
ครับ อ่าอ่าอ่าครับ
ผมจะบอกให้นะ
อืมอืมอืมเอาละเอาละยังไงยังไงก็ ฟังไว้มันก็คงมีคนใช้วิจารณญาณในการฟังกันพอสมควรนะคุณเจ๋งฮะ
ผมอยากจะบอกคนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสักนิดหนึ่ง
ครับวัน นี้ขอบคุณคุณเจ๋งก่อนนะครับวันหลังเราคงได้รบกวนกันใหม่นะ
ครับครับ ครับผมครับผม
ครับขอบพระคุณนะครับคุณยศวริศชูกล่อมนะฮะเจ๋งดอกจิกนี่ฮะเป็น
ครับครับขอบพระคุณ
นี่ผมเรียนทันคนนี้ด้วยนะครับเป็นรุ่นพี่ผมในมหาวิทยาลัยสมัยก่อนเนี่ยสี่ดอกจิกเนี่ยถือว่าเป็น ตลกในรั้วมหาวิทยาลัยซึ่งต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับคุณเจ๋งดอกจิกนะฮะอ้าวนี่เป็นตัวแทนจากในส่วนของเสื้อแดงเลยจากนปชเลยครับคุณเจ๋งบอกว่าแหมมันถ้าอย่างนั้นมันมีปัญหาแน่แต่ว่าจะมีปัญหาแค่ไหนอย่างไรฟังจากคุณเจ๋งประเมินก็คือว่าเดี๋ยวม็อบมันจะออกมาเยอะโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของอุรุพงศ์ก็มีเดี๋ยวภาคเครือข่ายประชาชนเดี๋ยวก็จะออกมาเดี๋ยวจะมีในส่วนของทางกลุ่ม นปช.เองเนี่ยครับก็มีท่าทีปฏิกิริยากันอยู่ต้องรอดูนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยดูไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมากกว่าที่ทางเพื่อไทยประเมินหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวพักกันครู่นึงครับกลับมาเราเปิดสายท่านผู้ชมนะครับ